ให้ความจริงใจ ให้ความรักให้ความดูแล รักลูกมากแท้ๆที่แม่บางเถิดพ่อคุณ แม่ วันนี้แม่ก็ ยังให้ ลูกหญิงชายมองแม่เป็นหุ่น เจ้าได้กำไร รู้ไม่ใคร ขาดทุน อย่าให้รักแม่สิ้นสูญต้นทุนยังมองไม่เห็น ทำเหมือนแม่ไม่มีหัวใจ แม่ร้องไห้ก็ช้ำเป็น ให้ลูกหมดแล้ว ให้หมดแล้วต้องรำเค็ญ หรือเป็นกรรม ของแม่คอยตามราวี แม่ วันนี้ยังรอลูกให้ ลูกหญิงชายวันไหนให้แม่ ท่านเลี้ยงเรามา ท่านก็ขอแค่เพียงดูแล ช่างประเสริฐแท้ๆมีแม่ถวายคนเดียว แม่ วันนี้ยังรอลูกอาย ลูกหญิงชายวันไหน ให้แม่ ท่านเลี้ยงเรามา ท่านก็ขอแค่เพียงดูแล ทางประเสริฐแท้ๆมีแม่ถวายคนเดียว
ครับ เสียงไพเราะโดยอาจารย์ณัฐพลรอบย้อย หัวหน้าวงนะครับท่านเป็นอาจารย์สอนอยู่โรงเรียนเทพรักษ์ ถ้ามีงานก็สนใจเสียงหวานๆเพราะๆติดต่อ ครับโอกาสบัดนี้พร้อมแล้วที่ท่านจะได้ ชมและก็เป็นการส่ง คุณแม่ทวายสู่สวงสวรรค์ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องทั้งสอง นะครับ ชื่อน้องทรายคนตัวเล็กเดินนำหน้าน้องน้องทราย คนหลังนี่คือน้องเนยอ่ะคนที่นั่งอยู่นี่คือน้องเนย ครับจะมาในชุดลำเพลงช้าเพลงเร็ว เธอทั้งสองเป็นนัก อยู่ในลิเกคณะอนันต์ไวยขนองจังหวัด